สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆอีกหนึ่งรุ่น นั่นคือ พระกริ่งหลวงพ่อพุทธโสธรหล่อโบราณเทดินไทยรุ่นแรกนะครับผมรุ่นสร้างพระอุโบสถปีพ.ศ. 2545 นะครับ องค์ที่จะนำเสนอวันนี้เป็นพิมพ์ปี 2500 ขัดแต่งผิวก้นเงินนะครับผม รุ่นนี้เนี่ยผม ได้นำเสนอในหลายวิดีโอแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับเพราะมวลสารเนี่ยดีมากมากมายนะครับ แล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกที่พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราแบบยิ่งใหญ่ถึง 3 วาระนะครับผมรุ่นนี้ แล้วก็ที่นำเสนอไปแล้วก็มีทั้งเนื้อทองคำแบบหล่อโบราณพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ เนื้อทองคำแบบ หล่อโบราณนะครับ พิมพ์ปี 2500 แบบพิมพ์เล็กนะครับผมส่วนนี้ก็จะนำเสนอเป็นพิมพ์ ปี 2500 นะครับขัดแต่งผิวก้นเงินนะครับผมโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูที่โบชัวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโบชัวของเขานะครับผม ก็คือเป็นรุ่นหลวงพ่อโสธรครับหล่อโบราณเทดินไทยนวโลหะแก่ทองคำรุ่นแรกนะครับรุ่นสร้างพระอุโบสถปีพ.ศ. 2545 นะครับ มีพิธีพุทธาภิเษก3 วาระเลยนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง นะครับก็เพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างพระอุโบสถหลวงพ่อโสธรหลังใหม่นะครับผมโดยที่ผมเรียนนะครับมวลสารรุ่นนี้เนี่ย น่าสนใจมากๆนะครับเพราะมวลสารมากมายเลยนะครับก็ที่พอสรุปคร่าวๆก็มีวัตถุมงคลเก่าหลวงพ่อโสธรนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ999 องค์นะครับมีทั้งเหรียญอาร์มพ.ศ.รุ่นแรกนะครับปีพ.ศ. 2460นะครับเหรียญโสธร2หน้ารุ่นแรกปีพ.ศ. 2497นะครับแล้วก็พระกิ่งเนื้อทองเหลืองทองดำรุ่นแรกปี 2500 แล้วก็รุ่นที่ 2 ปี 2508 นะครับ กิ่งสร้างพระอุโบสถนะครับปีพ.ศ. 2539 แล้วก็เหรียญอาร์มหลายพ.ศ.เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีผงมวลสารองค์หลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็พุทธรูปรอบองค์หลวงพ่อโสธรนะครับซึ่งได้ลอกผิวเพื่อบูรณะซ่อมแซมครั้งล่าสุดนะครับก็คือที่เราปิดทองไว้นะครับผมมวลสารนี้ก็ มาบรรจุในมวลสารด้วยนะครับผม แล้วก็มวลสารก็มีแผ่นยันจานอักขระเลขยันนะครับรวม 2,545 แผ่นนะครับผมแล้วก็ จัดเป็นพิธีเททองหล่อนะครับที่มีการรวมแผ่นยันมากสุดนะครับแล้วก็ตะกรุดนะครับ ของผู้เรืองเวทแล้วก็เกจิอาจารย์มากมายนะครับเช่นของหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับหลวงปู่ฟั่นวัดป่าอุดมพรนะครับ หลวงปู่เทศวัดหินหมากเป้นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับหลวงปู่คล่ำวัดวังว่าหลวงพ่อเกษมสุสานไตรรัตน์นะครับหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับอาจารย์นองวัดสายขาวนะครับหลวงพ่อกันวัดเขาอ้อหลวงพ่อพรหมวัดบางสวนนะครับหลวงปู่ล่าวัด ป่าตึงนะครับ ครูบาดวงดี หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับหลวงปู่ทิมวัด พระขาวนะครับอาจารย์ลุงชัยวัดเขาสุกิมหลวงพ่อคุณวัดบ้านไร่นะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ แล้วก็พระวิสุทธา วัดพระวิสุทธาธิบดีนะครับวัดสุทัศน์วรารามนะเทพวรารามนะครับผมแล้วก็แผ่นยันก็มีรายละเอียดมากมายนะครับอันนี้ผมแนบไว้ใน เฟซบุ๊กด้วยนะครับแล้วก็ทางเพจด้วยนะครับผมแล้วก็มีชนวนมวลสารพระกิ่งเก่ามากมายถึง99กิโลกรัมนะเช่นชนวนพระกิ่งเก่าของวัดสุทัศน์นะครับ วัดบวรนิเวศนะครับมีชนวนพระกิ่งสมเด็จย่า90ปีนะครับของวัดพระแก้วนะครับ ชนวนพระกิ่ง3ภพพ่ายนะครับหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์นะครับชนวนพระกิ่งหลวงปู่คร่ำวัดวังว่านะครับ ชนวนพระกิ่งเก่าของหลวงปู่หยอดนะครับวัดแก้วเจริญนะครับผมแล้วก็มี ชนวนพระกิ่งเก่าหลวงพ่อเปิดวัดบางพระนะครับแล้วก็มีทองคำสวิตนะครับ 9% 99.99% นะครับหนัก999บาทแล้วก็เป็นมวลสารด้วยนะครับผม แล้วก็มีพระผงสมเด็จพระขุนพรหมนะครับพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ก็ มีมวลสารเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็คือมวลสารนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ที่เรียนนะครับมีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากนะครับก็คือ ที่ทางพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มีครั้งที่1ก็คือพิธีปลุกเสกชนวนมวลสารนะครับแผ่นยันนะครับ จากขนาด 2,545 แผ่นนะครับแผ่นทองคำมวลสารต่างๆนะครับทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับมีพิธี ปลุกเสกชนวนมวลสารนะครับเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2544 นะครับที่พระอุโบสถวัดโสธรนะครับ ครั้งที่2ก็มีพิธีเท ทองหล่อองค์นะครับโดยมี สมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับเป็นประธานนะครับร่วมกับพระราชมงคลพุทธาจารย์เจ้าวัดโสธรนะครับแล้วก็มีพระ วิสุทธาธิบดีนะครับผมเจ้าวัด สุทัศน์เทวรารามนะครับเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์นะครับ เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2544 นะครับผมแล้วก็ครั้งที่3ก็มีพิธีพุทธาภิเษกมหาจักรพรรดินะครับครั้งยิ่งใหญ่โดยมีพระเกจิอาจารย์ถึง108 รูปนะครับพระปริญญาธรรม108 รูปนะครับสวดคาถามหาจักรพรรดินะครับเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2545 นะครับผมอันนี้ก็เป็น พิธี นะครับ พุทธาภิเษกสามวาระอันนี้ก็เป็นรูปในรายละเอียดในพิธีนะครับ แล้วก็ พระกิ่งที่นำเสนอก็เป็นลักษณะองค์นี้นะครับพิมพ์กิ่งปี 2500 ผมเคยนำเสนอแบบทองคำไปแล้วนะครับ ก็เป็นรายการที่ 10 นะครับคือเป็นรายการพระกิ่งหลวงพ่อโสธรพิมพ์ปี 2500 นะครับ การแต่งผิวนะครับก้นเงินนะครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งสิ้น 2,545 องค์นะครับผม แล้วก็พระกิ่งรุ่นนี้เนี่ยทุกองค์มีการต่อโค้ดและรันนัมเบอร์ด้านหลังไว้ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูองค์จริงกันนะครับสักครู่นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น กล่องของเขานะครับ กล่องเขียนว่าหลวงพ่อโสธรหล่อโบราณเทดินไทยนวโลหะรุ่นแรกนะครับรุ่นสร้างพระอุโบสถปีพ.ศ. 2545นะครับ มีพิธีพุทธาภิเษก3วาระนะครับดีมหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่นะพระอุโบสถวัดโสธรนะครับ1 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2545นะครับโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวมาดูที่องค์พระกันนะครับสักครู่นะครับ โอเค ครับ ก็ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นพระกริ่งหลวงพ่อโสธรนะครับหล่อโบราณเทดินไทยรุ่นแรกนะครับ รุ่นสร้างพระอุโบสถปีพ.ศ. 2545นะครับเป็นพิมพ์ปี 2500 ขัดแต่งผิวนะครับก้นเงินนะครับนี่สำหรับองค์พระด้านหน้านะครับ สวยงามมากนะครับหายากนะครับค่อนข้างหายากรุ่นนี้ ก็เนื่องจากพิธีใหญ่มากนะครับพิธีใหญ่แล้วก็มวลสารดีนะครับนี่องค์พระด้านหน้านะครับสวยงามนะครับ ท่านเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ รุ่นนี้มีทั้งเป็นแบบก้นนวโลหะแล้วก็ก้นเงินนะครับแต่องค์นี้เป็นก้นเงินนะครับ ก็จะหายากกว่า นะครับนี่องค์พระด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับ ที่ผมเรียนนะครับที่ด้านหลังก็จะมีการตอก โค้ดตอกเป็นตากลมนะครับของมีรูปองค์หลวงพ่อพระโสธรนะครับผมแล้วก็ ด้าน ขวามือของหลวงพ่อหรือด้านซ้ายมือเราเขียนว่าโสนะครับโสเสือนะครับ แล้วก็ด้านขวามือเราหรือด้านซ้ายมือขององค์หลวงพ่อเขียนว่าทอนนะครับทอธงรอเรือนะครับ แล้วก็พระทุกองค์ที่ผมเรียนนะครับมีการตอกมีการ run number เลขอาราบิกไว้นะครับ จำนวนการสร้างทั้งสิ้น 2,545 องค์นะครับองค์นี้เป็นหมายเลข 565 นะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับหายาก แล้วก็แน่นอนองค์นี้ที่ผมเรียนว่าคือก้นเงินนะครับ ก้นเงินนะครับ ครับกิ่งดังนะครับ ก็เบื้องต้นก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับรุ่นนี้ก็พอดีเจอแล้วก็นำมาให้ดูนะครับที่ร้านก็มีให้เช่าหลายองค์นะครับเป็นพระที่พิธีดีนะครับราคาไม่สูงนะครับ หลักพันนะครับหลักพันนะครับ ก็ที่ผมเรียนนะครับถ้าใครสนใจชมพระเครื่องพระบูชาของทางร้านก็ สามารถติดตามได้หลายทางนะครับทางหนึ่งก็คือทาง Facebook ของผมนะครับ ชื่อจริงผมวรฤทธิ์เจริญลมนะครับ WORARITCHAROEN แล้วก็ ROM นะครับหรือ Facebook หนึ่งถ้าที่สร้างใหม่ก็คือโจพระสุธร8ริ้วนะครับเพราะว่า Facebook ผมเองเนี่ยบางครั้งผมก็ลงเรื่องส่วนตัวไปด้วยก็อาจจะไม่เห็นรูปพระมากนักนะครับแต่ก็ลงไว้ทุกองค์นะครับ อีกช่องทางนึงคือทางเพจผมนะครับเพจก็คือร้านพระเครื่องโจพระสุธรเมือง8ริ้วนะครับโดยท่านเข้า ได้หลายทางนะครับทางที่หนึ่งก็คือ Facebook ของท่านนะลอง search คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็ จะขึ้นเพจผมแล้วนะครับหรือ เข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับในนั้นผมลงทั้งพระเครื่อง พระบูชาไว้สลับกันนะครับพระเครื่องก็ลงไว้ทั้งพระเครื่องที่ทางวัดโสธรจัดสร้างแล้วก็หน่วยงานอื่นจัดสร้างและพุทธาภิเษกที่วัดโสธรนะครับแล้วก็มีพระเนื้อทองคำด้วยเช่นกันนะครับส่วนพระบูชาก็เป็นพระบูชาเช่นเดียวกันคือทั้งที่ทางวัดโสธรจัดสร้างหรือหน่วยงานอื่นจัดสร้างแล้วมาพุทธาภิเษกที่ทางวัดโสธรนะครับ ก็แต่ พระบูชาส่วนใหญ่ก็จะเป็นของวัดโสธรนะครับแล้วก็ลงไว้ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับตั้งแต่ปี2497นะครับ ลงเรื่อยมาเลยนะครับลงมาเรื่อยๆตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ หรือทางซอสที่2ก็ ทาง LINE นะโพสต์ไลน์บูมนะครับผมโดยเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ LINE ID ผม joseph.w นะครับเพิ่มผมเป็นเพื่อน แล้วก็เข้ามาดูที่โพสต์ไลน์บูมผมนะครับโจวัสธร8ริ้วเนี่ยนั้นผมก็ลงพระเครื่องพระบูชาสลับกันเช่นเดียวกันนะครับผม หรือถ้าจะดูเป็นเพจรวมๆก็ได้หลายทางนะครับทางไลน์ก็สะดวกเพราะว่าทางไลน์เนี่ยพอ add ถ้าคุณ add มาเนี่ยผมก็จะ add friend กลับแล้วก็สามารถโทรคุยกันได้ส่งข้อความกันได้นะครับถ่ายรูปส่งได้นะครับ แต่ถ้าจะดูเป็นเพจรวมๆก็มี2ช่องทางนะครับทางที่1ก็คือทาง TikTok นะครับ โจพัสธรเมืองแปดริ้วนะครับอันนั้นก็จะลงไว้ แต่ละช่องก็ลงไว้หลายรูปนะครับแล้วก็อธิบายสั้นๆว่าเป็นพระรุ่นไหนปีอะไรเนื้ออะไรนะครับผมก็เป็นเพจรวมนะครับอีกทางหนึ่งก็คือทาง เว็บที่ผมเป็นสมาชิกนะครับเป็นเว็บใหญ่นะครับที่นิยมมากนะครับ ก็คือเว็บท่าพระจันทร์นะครับผมก็ ท่านสามารถเข้าที่เว็บท่าพระจันทร์นะครับโดยพิมพ์คำว่าท่าพระจันทร์รอเรือการันนะครับแล้วก็หรือภาษาอังกฤษคือท่าพระจันทร์ก็ THAPRACHN นะครับพิมพ์คำว่าท่าพระจันทร์แล้วก็เข้าไป search คำว่าโจพระสธร8ริ้วก็จะขึ้นชื่อ เพจร้านผมแล้วนะครับในนั้นผมก็จะลงประมาณ100องค์นะครับ แต่ก็เนื่องจากเว็บท่าพระจันทร์เขาจำกัดไว้ที่100องค์นะครับแล้วก็รูปจำกัดไว้ที่4รูปผมก็ลงเต็มนะครับ แต่ถ้าดูทาง Facebook ผม หรือทางเพจผมนะครับวลิเจริญลมหรือโจพระสธร8ริ้วหรือทางเพจผมรับเครื่องโจพระสธร8ริ้วเนี่ยนี่ผมลงครบนะครับน่าจะประมาณ300องค์นะครับผม ก็แล้วแต่สะดวกทางไหนก็ได้นะครับผม แต่ถ้าจะดูองค์จริงแบบนี้ก็เข้าไปดูที่ช่อง YouTube ผมนะครับร้านพระเครื่องโจพระสธรเมืองแปดริ้วนะครับโดยท่านเข้าที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระสธรเมืองแปดริ้วหรือโจพระโสธรก็ได้นะครับก็จะขึ้นชื่อ ช่อง YouTube ผมแหละโจพระสธร8ริ้วนะครับดังนั้นผมก็แยกหมวดหมู่ไว้นะครับโดยท่านเข้าไปกดที่คำว่า playlist นะครับผมแยกหมวดหมู่ไว้เป็นหมวดพระเครื่องกับหมวดพระบูชานะครับที่ผมเรียนพระเครื่องก็ ทั้งพระเครื่องพระต้นเนื้อทองคำหลวงพ่อโสธรนะครับพระบูชาก็ลงไว้หลายรุ่นเลยนะครับลองไปดูนะครับเพราะว่าองค์จริงค่อนข้างหายากนะครับแล้วทุกองค์ผมมีให้เช่าหมดนะครับ ลองแววซ้อนหน่อยคุณลองดูไล่หมดนะครับเพราะว่าองค์ไหนที่ผมลงก็คือผมมีนะครับ ถือแบบแล้วมีหลายองค์นะครับมีหลายองค์เลยบางครั้งลงภาพทิ้งไว้แล้วก็เนื่องจากมีหลายองค์นะครับผม ถ้าใครสนใจดูจริงก็สามารถติดต่อที่มือถือผมได้นะครับที่ 7372 นะครับร้านผมไม่ไกลจากวัดโสธรนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาแปดริ้วก็มากราบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ เพิ่งผ่านงานพิธี แห่ทางบกมาไปนะครับผมแล้วก็มีโอกาสก็เข้าไปที่มากราบหลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็มา หรือทางวัดอื่นที่จังหวัดแปดริ้วก็มีวัดน่าสนใจเยอะนะครับโบราณสถานก็เยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสก็พาครอบครัวมาทานอาหารแปดริ้วอร่อยนะครับขนมก็อร่อยนะครับลองมาดู นะครับผมก็ ถ้ายังไงถ้ามีเวลามีโอกาสก็แวะไปที่ร้านผมร้านผมไม่ไกลทางวัดโสธรนะครับอยู่ที่เมเจอร์ซินิเพล็กซ์วิสิต1จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม โอเคขอบคุณมากที่ติดตามนะครับขอให้ทุกคน โชคดีนะครับค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับขององค์หลวงพ่อพุทธโสธรคุ้มครองนะครับ สวัสดีนะครับ